ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวรถนะคะคันนี้เลยนะคะเป็น Eco Car นะคะสำหรับใครที่มองหารถนะคะที่ประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะบีแนะนำเลยค่ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถของคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถของคันนี้กันนะคะคันนี้นะคะไฟคู่หน้าตัวนี้ได้เป็นไฟนะคะ multi-reflector นะคะในส่วนของล้อตัวนี้เป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะคะแล้วก็มาพร้อมยางนะคะดอกลึกๆกันเลยนะคะคันนี้ได้เป็นรถสีดำนะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ยสีเนี่ยหายากนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่บีแนะนำเลยคันนี้นะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะในส่วนของมือจับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะคันนี้จะเป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูสามารถใส่ของได้เยอะเลยมาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะสปอยเลอร์ด้านหลัง ตัวนี้นะคะลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะไมล์คันนี้อยู่แค่ 58,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะในส่วนของด้านในก็เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆเลย เครื่องเสียงนี้จะเป็นเครื่องเสียงแบบใหม่นะคะดูเท่นะคะด้านในได้เป็นเบาะหนาเบาะผ้าสีดำนะคะด้านในตกแต่งด้วยสีดำออกแนวสปอร์ตมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะสวยมากนะคะสวยเดิมทั้งคันนะคะคันนี้ สำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะบีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสนใจบีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ชอบคันนี้โทรหาบีได้เลยนะคะที่เบอร์ 0647686572 ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เช่นกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.2e ปี 2018 นะคะราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะไมล์อยู่แค่ 58,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะโทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 0647686572 หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะเดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์กด add ไลน์มาขอรูปรถเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาลงเป็นรถอะไรให้ดูกันอีกฝากติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ